สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นวิทยากรในวันนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งในหัวข้อของฟังก์ชันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เริ่มด้วยโจทย์นะครับ ฟังก์ชันนะครับ ในรอบมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ ประยุกต์นะครับ ซึ่ง ก็โจทย์ค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาค่อยๆไล่อ่านกันดูนะครับ โจทย์ก็ ก็บอกว่า สำนักข่าวออนไลน์ นะครับแห่งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนะครับมีค่าบริการรายเดือน เจ็ดสิบ บาทต่อคน แล้วก็มีสมาชิกอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ นะแล้วก็เขาก็มีกฎว่าการปรับราคาค่าบริการเนี่ยจะมีผลต่อจำนวนสมาชิกในรูปแบบของฟังก์ชันเชิงเส้น นะครับ โดยการขึ้นค่าบริการทุกๆหนึ่งบาทต่อคน จะทำให้สมาชิกลดลง สองร้อย คนนะครับ นะก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าไปเพิ่มค่าสมาชิกนะครับ คน สมัครก็น้อยลงนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันแพงมากขึ้นนะครับ นะแล้วโจทย์บอกว่าให้ f แทนฟังก์ชัน รายได้ต่อเดือนนะครับรายได้ต่อเดือน เมื่อเก็บค่าบริการ x บาทต่อคน นะครับจะได้กราฟของ f มีลักษณะอย่างไรนะครับ นะ อันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องเขียนออกมาว่าฟังก์ชัน f นั้นนะมี รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับในตัวแปรของ x นะครับซึ่ง x ก็คือค่าบริการ รายเดือนนะครับต่อคนนะครับนะซึ่ง ปัจจุบันนั้นเก็บ เจ็ดสิบ บาทต่อคนนะครับแล้วก็ พอเก็บ เจ็ดสิบ บาทต่อคน มีสมาชิกอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ นะทีนี้เรามาดูฟังก์ชันรายได้ก่อนนะครับ นะฟังก์ชันรายได้นั้นนะครับนะก็แน่นอนนะครับฟังก์ชัน fx นะครับนะก็คือเป็นฟังก์ชันรายได้ขึ้นอยู่กับ x นะครับว่า x คืออะไรนะครับ x คือค่าบริการ นะครับ x บาทต่อคน นะครับนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีรายได้ก็คือ เก็บคนหนึ่งเก็บได้ x บาท นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ เป็นสมาชิกกี่คนนะครับก็คูณกับรายได้ต่อคนเข้าไป นะครับ ขออภัยนะครับคูณกับค่าบริการต่อคนเข้าไปก็จะเป็นรายได้ทั้งหมดที่ สำนักข่าวแห่งนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น x นะครับคูณกับนะครับจำนวน สมาชิก นะครับของ สำนักข่าว ออนไลน์แห่งนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เรา ต้องคิดว่า จำนวนสมาชิกนั้นนะครับนะจะเป็นเท่าไหร่แต่แน่นอนนะครับโจทย์ให้มาว่า การปรับราคาค่าบริการจะมีผลต่อจำนวนสมาชิกในรูปแบบฟังก์ชันเชิงเส้น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะก็คือค่าบริการ นะค่าบริการนะครับ กับจำนวนสมาชิกนั้นสัมพันธ์กันในรูปแบบของฟังก์ชันเชิงเส้นนะเพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกตัวนี้นะครับตัวที่เรารอหาอยู่เนี่ยนะมันต้องเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นในตัวแปร x นะครับที่รอมาคูณกับ x นะครับซึ่งเป็น ค่าบริการรายเดือนนะครับทีนี้เรามาดูต่อเขาบอกว่าการขึ้นค่าบริการทุกๆหนึ่งบาทต่อคนนะครับจะทำให้สมาชิกลดลงสองร้อยคนนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกนะครับสมมติว่าจำนวนสมาชิกนะครับนะเราให้เป็น y แล้วกันนะครับให้เป็น y นะครับ นะก็ เรามี สิ่งที่ ได้ออกมานะครับว่า y นั้นนะครับเป็นฟังก์ชัน ในตัวแปร x ซึ่งเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นในตัวแปร x นะครับ y ก็อยู่ในรูปของ mx บวก c นะครับนะอันนี้ก็เป็น รูปแบบมาตรฐานเลยนะครับของฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าการปรับราคาค่าบริการนะครับซึ่งก็คือ x มีผลต่อจำนวนสมาชิกนะครับก็คือเราให้เป็น y ในรูปแบบเชิงเส้นนะครับนะก็คือ มันเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ x เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นในตัวแปร y y ก็เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นในตัวแปร x นะครับย้ายข้างกลับไปกลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเขียน y ให้อยู่รูปของ mx บวก c นะครับทีนี้ สิ่งที่เราดูนะครับก็คือเราจะได้สมการเชิงเส้นได้นะครับเราก็ต้องรู้ ความชันนะครับแล้วก็รู้จุดตัดบนแกน x นั่นเองนะครับที่จะหาความชันอย่างไร นะครับก็หาความชันได้จากข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับว่าการขึ้นค่าบริการทุกๆหนึ่งบาทต่อคน นะครับการขึ้นค่าบริการทุกๆหนึ่งบาทต่อคน จะทำให้สมาชิกลดลงสองร้อยคนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะค่า m นะครับค่า m นะค่า m นะครับก็คือ delta y นะครับส่วนด้วย delta x นะครับหรือเอา y หนึ่งลบ y สองส่วนด้วย x หนึ่งลบ x สอง นะครับนะก็ ถ้านะครับขึ้นค่าบริการหนึ่งบาทนะครับขึ้นค่าบริการหนึ่งบาทนะครับสมมติว่าขึ้นค่าบริการหนึ่งบาทก็คือ x สองนะครับลบ x หนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ delta x เป็นหนึ่งนะครับ delta y นะครับก็คือสมาชิกลดลง สองร้อย คนนะครับลดลงก็กลายเป็น y สองก็น้อยลง y สองลบ y หนึ่งก็น้อยลงก็น้อยลงเท่าไหร่น้อยลงสองร้อยคนก็ติดลบสองร้อยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น delta y ส่วน delta x ก็กลายเป็นลบสองร้อยส่วนด้วยหนึ่งนะครับซึ่งก็กลายเป็นลบสองร้อยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทราบแล้วนะครับว่าโอเคนะครับนะสมการเชิงเส้นนะครับระหว่างจำนวนสมาชิกกับค่าบริการรายเดือนนะครับนะอยู่ในรูปของ y เท่ากับลบ สองร้อย x นะครับแล้วก็บวกกับ c นั่นเองนะครับ c ก็เป็นจุดตัดบนแกน y นะครับนะทีนี้เราก็เหลือหาค่า c นะครับว่าค่า c คืออะไรแต่เผอิญนะครับโจทย์กำหนดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าถ้าเก็บ เจ็ดสิบ บาทสมาชิกจะมี หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ x ก็คือค่าบริการรายเดือนนะครับถ้าเป็น เจ็ดสิบ บาทนะครับก็คือถ้า x เท่ากับ เจ็ดสิบ นะครับ y ที่ได้นะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับเพราะนี้นี่ก็คือข้อมูลที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จับยัดเข้าไปในสมการเชิงเส้น y เท่ากับลบ สองร้อย x บวก c ได้เลยนะครับนะก็แทน y ด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับเท่ากับลบ สองร้อย x ก็คือ เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็บวก c นั่นเองค่า c ก็คือค่าที่เราต้องการหานะครับลบ สองร้อยคูณเจ็ดสิบนะครับก็ได้ เจ็ด สอง สิบสี่นะครับได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับก็มันลบอยู่ฝั่งขวาย้ายไปบวกก็ไปกลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับบวกกับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็จะเป็นค่า c นะครับซึ่งตัวนี้ สิบแปดบวกสิบสี่นะครับก็กลายเป็น สามหมื่นสองพัน นั่นเองเพราะฉะนั้นค่า c ก็ได้มาเป็น สามหมื่นสองพัน นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ค่า y ออกมาแล้วนะครับค่า y มานะครับสิ่งที่ได้ออกมานะครับก็คือค่า y คือ x นะครับตอนนี้เราจะคำนวณหาค่า y นะครับ x คูณกับ y ก็คือลบ สองร้อย x นะครับบวกกับ c ก็คือ สามหมื่นสองพัน นะครับนี่ก็คือ fx นั่นเองนะครับนะผมเขียนให้ดูอีกทีนะครับว่า fx นะครับนะ fx คือ x คูณกับลบ สองร้อย x บวกกับ สามหมื่นสองพัน นะครับอันนี้คือฟังก์ชันรายได้นะครับนะก็คูณกระจายเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นเท่ากับนะครับลบ สองร้อยนะครับ x กำลังสองบวกกับ สามหมื่น สองพัน x นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็คือฟังก์ชันรายได้ นะครับเป็นฟังก์ชันรายได้ที่ได้ออกมานะครับซึ่ง นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่านะครับมันมีลบสองร้อยอยู่นะครับ นะลบสองร้อยนะครับติดลบไปที่ x กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นพาราโบลานะครับพาราโบลาคว่ำนะครับเพราะฉะนั้น ก็คำตอบก็ต้องตอบพาราโบลาพาราโบลาคว่ำนะครับไม่ข้อสามก็ข้อสี่ นะครับ ทีนี้ข้อมูลที่เขาให้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเขาถามที่จุดยอดด้วยนะครับจุดยอดนะครับอย่าลืมว่าจุดยอดนะครับของพาราโบลาคว่ำนะครับ จริงๆแล้วพาราโบลาคว่ำมันก็จะเป็นลักษณะ กราฟมันก็จะคว่ำในลักษณะนี้นะครับแล้วก็จุดยอดนะครับ จะอยู่ที่จุดนะครับลบ b ส่วน สอง เอ นะครับ นะแล้วก็ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ นะถ้านักเรียนยังจำสูตรได้นะครับลบ b ส่วน สอง เอ นะครับกับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ นะครับนะเพราะฉะนั้นนะจุดยอดมันก็คือค่า x นะค่า x ก็คือลบ b ส่วน สอง เอ นะครับลบ b ส่วน สอง เอ นะครับ ค่า b ก็คือลบค่า b คือ สามหมื่นสองพัน นะครับลบเข้าไปก็กลายเป็นลบ สามหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ส่วนด้วย สอง เอ สอง เอ ก็คือลบสองร้อย นะครับ นั้นค่าที่ได้ออกมาก็กลายเป็นลบตัดลบนะครับก็คือ สามหมื่นสองพัน หารด้วย สี่ร้อยนะครับ สี่ แปด สามสิบสอง ก็เหลือ แปดสิบ นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ สี่ นั่นเองนะครับก็เป็น พาราโบลาคว่ำที่มี จุดยอดที่ x เท่ากับ แปดสิบ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น โจทย์ประยุกต์นะครับซึ่งก็ได้ก็ตรงกับในหนังสือสสวทเลยนะครับถ้านักเรียนไปดู โจทย์ในหนังสือสสวทก็จะมีโจทย์ในลักษณะนี้อยู่พอสมควรนะครับนะก็วัดความรู้พื้นฐานนะครับในการที่นักเรียนจะ สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับข้อมูลที่ได้มาที่โจทย์ให้มาสามารถสร้างเป็นฟังก์ชันได้แล้วก็ ฟังก์ชันที่ได้เป็นพาราโบลานะครับแล้วก็รู้จัก ลักษณะของพาราโบลานั่นเองนะครับไอ้ไอ้จุดยอดลบ b ส่วน สอง เอ ตัวเนี้ยนะครับนะกับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ เนี่ยในกรณีของพาราโบลาคว่ำนะครับมันเป็นจุดสูงสุด นะครับนะจริงๆแล้วนักเรียนสามารถทำได้โดยการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับนะดูจาก สูตรของ สมการกำลังสองก็ได้นะครับนะแล้วก็จะได้ว่าค่า x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ เนี่ยมันจะทำให้เกิดค่าสูงที่สุดนะครับหรือว่านักเรียนอาจจะมีมุมมองในในแง่ของมองในแง่ของใช้ความรู้ทางแคลคูลัสก็ได้นะครับหา ค่าสูงสุดนะครับ ดิฟแล้วก็จับเท่ากับศูนย์หาค่าวิกฤตนะครับนะก็จะจะได้ค่า x เป็นลบ b ส่วน สอง เอ เหมือนกันนะครับหรือว่า ถ้านักเรียนจำสูตรนี้ได้นะครับจุดยอดนะมันจะอยู่ที่จุดลบ b ส่วน สอง เอ กับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ เสมอนะครับไม่ว่าพาราโบลาจะคว่ำหรือจะหงายก็แล้วแต่นะครับนะก็จะเป็น รูปแบบนี้เสมอนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ประยุกต์เกี่ยวกับฟังก์ชันนะครับนะก็มาดูโจทย์ข้อต่อมานะครับโจทย์ข้อต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันเหมือนกันนะครับเป็นในรอบของ เหมือนเดิมนะครับมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแต่ว่า ฟังก์ชันในกรณีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น ฟังก์ชันของ การดำเนินการของฟังก์ชันสองตัวนะครับก็คือการเอาฟังก์ชันสองตัวนั้นมาประกอบกันนะครับก่อนหน้านี้เป็นฟังก์ชันในแง่ที่เป็นโจทย์ประยุกต์นะครับให้สร้างฟังก์ชันขึ้นมาจากข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับแต่ว่าโจทย์ข้อต่อมานั้นเป็นการวัดเกี่ยวกับ การคำนวณนะครับ ในการเอาฟังก์ชันสองฟังก์ชันมาประกอบกันนั่นเองนะครับโจทย์บอกว่านะครับถ้าเกิดให้ fx นะครับเท่ากับ square root ของสองลบ x นะครับแล้วก็ gx นะครับเท่ากับ log ของห้าลบ x ฐานสาม นะครับคำถามก็คือโดเมนของ fog จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดเมนของ fog จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทางหนึ่งที่เราทำได้นะครับ นะก็คือ เราพยายามที่จะหานะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับ สูตรของ fog ที่คำนวณออกมาเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบไหน นะครับแล้วเราก็เอา สูตรของ fog เนี่ยมาหาโดเมนอีกทีหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับแต่ว่า โอเคก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังนิดนึงนะครับนะในการดูโดเมน นะครับของ fog นะครับนะ อ่ะเราลองมาคำนวณนะครับลองมาคำนวณตัว fog ก่อนนะครับนะสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือสิ่งแรกที่นักเรียนต้องรู้เลยนะครับว่า fog นะครับฟังก์ชันประกอบมันนิยามยังไงนะครับ fog นะครับนะก็คือมันเป็นฟังก์ชัน สองตัวนะครับ นะเอามา ต่อกันเอามาประกอบกันนะครับนะ fog ก็กลายเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ fog ที่ x นะครับนักเรียนต้องจำเลยนะครับสูตรมันก็คือ f นะครับที่ gx นะครับ fog ที่ x นะครับก็คือ f ที่ gx นะก็คือพูดง่ายๆก็คือ นักเรียนมีสูตรของ f ใช่ไหมครับนักเรียนมีสูตรของ g นะเอา x ใส่เข้าไปในสูตรของ g แล้วก็เอา gx ตัวนี้ใส่เข้าไปในสูตรของ f อีกทีหนึ่งนะครับเหมือนกับทำ สองขั้นตอนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ นักเรียนต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับก็คือ ถ้าสมมุติว่า เราใส่ สังเกตเห็นว่าเราจะเอา gx ใส่เข้าไปใน fx ได้เนี่ยอย่างน้อยนะครับไอ้ gx ตัวนี้ต้องอยู่ในโดเมนของ f นะครับไม่ ถ้าไม่เช่นนั้นถ้าเราไม่ไม่ทำแบบนั้นนะครับก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่า gx ไม่อยู่ในโดเมนของ f นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับแต่แล้วก็ตามนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับวิธีแรกที่นักเรียนสามารถทำได้ก็คือทำพีชคณิตไปก่อน แล้วดูซิว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับหน้าตาของ f ที่ gx เป็นอย่างไรนะแล้วเราค่อยมาใช้ มาดูว่าเอ๊ะโดเมนมันสามารถที่จะเป็นอะไรได้บ้างนะครับในในกรณีนี้นะครับนะก็คำนวณ ตรงๆก่อนนะครับนะก็คือ f นะครับที่ gx นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นะ f ที่ gx นะ gx ก็คือ log นะครับของห้าลบ x นะครับฐานสาม นะครับห้าลบ x ฐานสาม โอเค เสร็จแล้วเราก็คำนวณต่อนะครับนะก็เอา log log ของห้าลบ x ฐานสาม ยัดเข้าไปใน f นะครับแต่ f มันคือ square root ของสองลบ x f ที่ x คือ square root ของสองลบ x เพราะฉะนั้น f ที่ log ของห้าลบ x ฐานสามก็คือ square root ของสองนะครับลบกับ นะครับ log ของห้าลบ x ฐานสามนั่นเอง นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสูตรสำเร็จนะที่เราได้ออกมาจากการคำนวณเชิง พีชคณิตนะครับของ fog ที่ x นะครับนะทีนี้สิ่งที่เราต้องการหาก็คือถ้าอย่างนั้นโดเมนมันคืออะไร เราจะดูโดเมนจากสูตรสุดท้ายนะครับที่ได้ออกมานะครับนะสูตรสุดท้ายที่ได้ออกมาว่า ว่ามันคืออะไรนะครับ <coughs> นะก็ สูตรที่ได้ออกมาก็คือ square root ของสองลบ log ห้าลบ x ฐานสามนะครับ สิ่งที่มีข้อจำกัดนะครับเกี่ยวกับสูตรนี้นะครับ มันมี square root ถูกไหมครับนะมันมี square root เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ใน square root ต้องทำไมเอ่ย ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ นะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับนะเราก็ต้องระวังด้วยว่าไอ้ตัวที่อยู่ใน log นะครับนะมันก็ต้อง log ของ x นะครับ y เท่ากับ log ของ x ฐาน a นะครับ x ในที่นี้ต้องมากกว่าศูนย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมันมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขนะครับที่เราต้องพิจารณานะครับนะก็ เราทำตัวที่อยู่ใน square root ก่อนแล้วกันนะครับก็คือเราต้องมีเงื่อนไขนะครับมีเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขแรกก็คือสองลบ log ของห้าลบ x ฐานสามนะครับต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับนะเราก็ย้ายข้างนะครับก็กลายเป็นสอง นะครับอันนี้มันอยู่ใน square root ถูกไหมครับมันก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับอันนี้ก็สองก็มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ log ของห้าลบ x ฐานสาม นะครับนะแต่เนื่องจากตัวนี้นะครับ log มันเป็น ล็อกฐานสาม นะครับล็อกฐานสามเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับสามมากกว่าหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็สมการผมเอาสามมายกกำลังสองได้เลยนะครับก็จะกลายเป็นสามกำลังสองครับฝั่งนี้เป็นเก้านะครับก็กลายเป็นล็อกของ ขออภัยนะครับตัวนี้เอาสามยกกำลังแล้วก็เหลือห้าลบ x นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น x นะครับมากกว่าเท่ากับสี่นั่นเอง นะครับ x มากกว่าเท่ากับสี่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ x มากกว่าเท่ากับสี่นะครับนะก็จะทำให้ ตัว สองลบล็อกห้าลบ x ฐานสามนั้นมัน มากกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือถูกกฎหมายนะครับที่จะใส่ square root เข้าไปให้มันได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับก็คืออย่าลืมว่าเวลาเราแก้อสมการตรงนี้นะครับสิ่งที่เรามี อีกที่ซ่อนอยู่นะครับก็คือ log ของสาม log ของห้าลบ x ฐานสามนะครับ นะก็คืออะไรที่อยู่ใน log นะครับนะมันต้องเป็นตัวที่ มากกว่าศูนย์นะครับนะมันต้องมากกว่าศูนย์เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเงื่อนไขห้าลบ x ต้องมากกว่าศูนย์ด้วยครับหรืออีกในหนึ่งก็คือย้ายไปก็คือกลายเป็น x นั้นน้อยกว่า นะครับ x นั้นน้อยกว่าห้านั่นเอง นะครับจะเห็นว่า x เป็นห้าไม่ได้นะครับล็อกของศูนย์ไม่มีความหมายนะครับ นะกราฟของล็อกนะครับนะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับล็อกสามฐาน x นะครับ x ต้องมากกว่าศูนย์นะครับ <coughs> นะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขก็คือ x น้อยกว่าห้า นะครับแล้วก็ x มากกว่าเท่ากับสี่นะเอามา intersect กันนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ออกมาก็ โดเมนของ เอฟ โอ จี นะครับก็จะเป็นช่วงเปิดห้า นะครับแล้วก็ไปถึงสี่นั่นเอง นะครับไปถึงสี่นั่นเอง ครับ นะ เอาขออภัยนะครับ x น้อยกว่าห้าแล้วก็ x มากกว่าเท่ากับสี่ นะครับ x มากกว่าเท่ากับสี่ก็คือ สี่ นะครับ ปิดสี่นะครับแล้วก็เปิดห้า นะครับ x น้อยกว่าห้านะครับ x ถึงห้าไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะครับก็คือ โดเมนของ เอฟ โอ จี นะครับก็คือปิดสี่จนถึงเปิดห้านั่นเองนะครับนะถ้าเขียนเป็นเส้นจำนวนก็ ปิดสี่นะครับแล้วก็จนถึงเปิดห้านั่นเองนะครับก็คือเป็นโดเมนของ เอฟ โอ จี นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ ต้องแก้อสมการสองทีนะครับอย่าลืมว่า เอฟ โอ จี ที่ x นะครับก็คือ f ที่ จี เอ็กซ์ นะครับขั้นแรกต้องถูกกฎหมายก่อนนะ x ใส่เข้าไป g ได้ไหมเสร็จแล้วพอ จี เอ็กซ์ ใส่เข้าไปใน f อีกได้ไหมนะครับมันก็เลยต้องมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขมาประกอบกันเสร็จแล้วนักเรียนก็เอามา Intersection กันนั่นเองนะครับ A เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมอาจจะแก้อสมการผิดใช่ไหมครับ อันนี้ต้องเป็น ห้า มากกว่าเท่ากับลบสี่นะครับ เพราะว่าอันนี้ย้ายข้างมา x มากกว่าเท่ากับห้าลบเก้านะตัวนี้ต้องเป็นลบสี่นะครับ ขออภัยนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นลบสี่ นะครับลบสี่เปิดห้านะครับ ขอโทษทีนะครับนะเพราะฉะนั้น คำตอบก็จะกลายเป็น ปิดลบสี่จนถึงเปิดห้านะครับก็จะเป็นคำตอบนะก็นักเรียนก็แก้อสมการสองชั้นนะสองทีนะครับนะในการ หาโดเมนของฟังก์ชันประกอบ เอฟ โอ จี ในข้อนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับเวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าเราก็มาพบกับหัวข้อถัดไปนะครับในคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งกันต่อนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ